พูดถึงหน้า draft ครับหน้า draft ก็มา King of Gamers Club อยู่ Blue Side และ Debut ฮะอยู่ฝั่งสีแดงฮะ Red Side มาพร้อมกับชื่อจีนจ๋าอ่านไม่ออกครับขออภัยด้วยครับผม
หึ ไกเลอร์ครับ ไกเลอร์ <chuckles> โพยโพยไกเลอร์ครับ
โอเคไก่เลยอ่ะ
ครับใช่ครับ
ยากเลยคราวนี้
ใช่ ผมก็อ่านโพยมาเหมือนกันครับ นะก็
คือ
อ่า นะ
ถึงแม้ถึงแม้ว่าพวกเราจะหน้าตาดูลูกคนจีนขนาดนี้คืออ่านไม่ออก
<chuckles>
ก็ขออภัยด้วยคือคุณแม่เคยบอกว่าอะไรนะเป็นเป็นเป็นภาษาถิ่นคุณแม่ผมแล้วกันนะตึงนางเกี้ยวบัวเทียวตึงนางอวยครับผมเขาบอกว่าเป็นลูกคนจีนแท้ๆพูดภาษาจีนไม่ได้ก็พูดตรงๆว่าจำเขามาครับผมฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ <chuckles>
ตามนั้นครับผม เข้าสู่หน้าแบนกันสักนิดนึงแล้วกันครับผมน้องทันฮะแกลิโอ
ครับ ใช่ครับ
อาคาลีและฟิโอราโดนแบนออกไปโดย KOG และ W ฮะแบนเป็นโอลาฟเซนาและเดเรียส KOG หยิบมาเป็นลูเชียนนามิคู่ล่างตามสเต็ปและกรากัสที่หลุดแบนออกมาในเกมนี้ก็ผมก็หยิบมาด้วยแต่ว่า
อุ๊ย
ซิกซ์ หลุดไม้กับเดบิวต์ครับผมท่านเอาเรื่อง
อืมใช่ครับ ผมดูแล้วแบบ เฮ้ย หลุดซิกอย่างงั้นเหรอ นะครับ แล้วก็มีทางด้านลูเซียน
เออ
อ่า ลูเซียนไม่เท่าไร แต่ซิกเนี่ยแหละครับ ที่ใน patch เนี้ยนะ บอกเลยว่าน่าแบนมาก ๆ นะครับ damage เขาล้นจ๋าจัดเลยนะครับผม คือ nerf damage กับป้อม แต่ damage กับแชมเปี้ยนเนี่ยยังเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ฮะและที่สำคัญที่สุดคือระยะที่ยังโคตรจะไกลเหมือนเดิมนะสำหรับ ซิกซ์ เป็นตัวที่ทำ damage ระยะไกลมากๆและปลอดภัยมากๆฮะทำให้ค่อนข้างที่จะรับมือลำบากมากจริงนะในส่วนของ ซิกซ์ ซึ่งทางเดบิวต์ก็หยิบมาแล้วเรียบร้อยฮะ ซิกซ์ คามิล เรเน็ก ราคาและปิดท้ายด้วย carry ตัวไหนดีฮะใครสามไหม
อืม สายาหรือเปล่าครับ เพราะว่าหยิบ โอ๊ย หรือว่าจะเป็นทางด้านของคอกี้ครับ เรียบร้อยครับผม หยิบมาแล้วครับ
โอ้เอามาเป็นคอกี้นะซึ่ง scaling ดีมากๆทีเดียว King of Gamers ครับผมหยิบอาเรเลียนะให้กับซูซายไปเจอกับเรกตอนเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาจงใจหยิบ matchup นี้ไปเจอกันนะฮะในทางฝั่งของเดบิวต์ฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็น ซิกซ์ ฮะที่น่าจะดึงความสนใจผมได้มากที่สุดตอนนี้ ซิกซ์ บวกคามิลเป็น combo ที่น่ากลัวมากเลยทีเดียว
อืม อา ใช่ Heretic Ultimatum แล้วก็ Mega Inferno Bomb ลงไป คือหนีอะ หนึ่งคน confirm หนียากแน่นอนนะครับผม
เขาเขาเหมือนกับบังคับว่าแต่ไงก็ต้อง
อา
fight ตรงเนี้ยซิกก็หย่อน skill ศาสตร์ไปฮะอีกตัวหนึ่งที่เป็น
ใช่แล้วครับ
combo ที่ใช้ด้วยกันบ่อยก็คือ เจ โฟร์ แต่ว่า เจ โฟร์ นี่อาจจะถือว่าเล่นได้ยากขึ้นถ้าเทียบกับคามิลที่อิสระในการเอาตัวรอดสูงกว่านะฮะ KOG ครับผมหยิบมาเป็นซินเจาครับผมสำหรับเมอรี่เข้าสู่เกมกันดีกว่าครับผม Welcome to Wild Rift ครับ King of Gamers และ Debut ฮะจะมาประชันฝีมือกันฮะในแมตช์สุดท้ายเพื่อปิดสนามในวันนี้
ใช
โดน่หั่นวอร์ดทิ้งไปก่อนนะซุยไซด์
ครับผม ก็น่าสนใจนะครับว่าเลนกลางจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าชิตะวันน่าจะแพ้ในเรื่องของระยะ แต่เขามีบาเรลโลนะครับ พอใช้ได้อยู่ครับผม ตามกันจัดเลยครับนะ ก็นี่คือคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เรายังอยู่คู่นี้ไปอย่างน้อยสองเกมนะครับผม แล้วหลังจากคู่นี้ไปนะครับ เราก็จะได้พักผ่อนกันนะ มาติดตามอีกทีในอาทิตย์หน้านู่นเลยนะครับนะ นักแข่งทั้งทีมทุกทีมนะครับ จะได้มีโอกาสศึกษาแมตช์นี้นะครับ รวมถึงในส่วนของแพทช์นี้มากขึ้นนะครับ การปรับตัวภายใน สองสาม วันของพวกเขาเนี่ย เห็นเลยว่ามีบางทีมค่อนข้างสั่นนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะได้หยุดกันครับ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะได้นอนไวด้วยนะ ถ้าเกิดคู่นี้จบ สองศูนย์ นะครับผม วันนี้จะเป็นวันแรกหรือเปล่าที่นอนไวอีสปอร์ตครับ แล้วเทรดกันแล้วครับผม แกน เอนทรานซ์ ขึ้นมาครับตรงนี้ Hex สายปลายครับ อืม Explosive Minefield นะตรงนี้ ชอบชื่อมากเลยนะครับผม เล่นคำกับ Explosive ไหม
ฮะ Hexplosive นะ
อ่า
ก็เป็นระเบิดเวทมนต์เนี่ย
ครับ
หนึ่งในเทคโนโลยีของทาง
โอ้
อ่า ในเรื่องรุนเทล่านั่นแหละครับผม โอ้ย ตรงนี้โดนโดดจิ้มครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ย แต่สวนน่ะ
อุ้ยแล้วโดดสวนคืนเหมือนกันนะ ใช่ครับ ใช้ทางด้านฮุกช็อตครับผม พยายามจะช่วยเซฟไว้นะครับผม มิสเตอร์ซันถอยไปก่อนฮะ เกือบแล้วครับ มิสเตอร์ซัน
ไม่ตายนะฮะ
โอ้
ลุ้นกันจัดๆแต่ละคน เหลือกันคนละนิดคนละหน่อยฮะ และนี่มังกรยังไม่เกิดเลยนะ คือใส่กันนัวตั้งแต่การแย่งปูกันแล้วฮะ
ครับ <chuckles> แค่ปูก็ขนาดนี้ <chuckles> แล้วมังกรไฟนี่ขนาดไหนครับ อยากจะเห็นเหลือเกินครับ อืม ตรงนี้เป็นทางด้านของเลนกลางครับ บุกลึกเข้ามาพอสมควรครับ ฝั่งแป้งครับผม ดันไปเหมือนกันนะตรงนี้ในส่วนของป่าบนครับ จะมาเนียนเหรอครับ กายเลอร์ เมอรี่ต้องไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ สัตว์อัดหน้าไปหนึ่งทีครับผม ที่ทารอนใส่ไปแล้วนะครับ เลือดออกไปเยอะแต่จ่ายทางด้านของแฟลชหนีออกมาก่อนครับ แอบจะขัดแล้ว เอาไม่เป็นไรครับ มีทางด้านของวอเตอร์เจสมาช่วยครับผมแล้วได้ไปด้วยฮะตรงนี้ ปิดงานหนึ่งครั้งก็เป็นทางด้านของเฟิร์สบัตก่อนเลยแล้วโดนไล่ล่าต่อแล้วครับต้องจ่ายแฟลชหนีเหมือนกันครับซูไซพยายามจะไปช่วยครับ ยู ซี Baby ฮะ มาช้าไปครับเพื่อนตัวแตกไปก่อนแล้วเด้อ
ก็ต้องเลิกแล้วต่อกันแล้วครับผม ทางฝั่งของเดบิวต์ก็ได้ไปก่อนใน First Blood ตรงนี้ เล่นในป่าของอีกฝั่งซะด้วยนะฮะ จังหวะ invade ที่สวยงามทีเดียว
ครับ อู้แล้วเขามาเยอะมากเลยนะ เพื่อที่จะ confirm การ invade blue ฮะ
แต่ทำได้ก็คือทำได้ครับผม ถ้าเกิดใช้จำนวนคนเยอะๆ แต่ไม่ได้นี่ก็เสียหายมากครับ แต่ถ้าเกิดทำได้ก็คุ้มขึ้นมาทันที
ใช่ แถม first blood ไปด้วยครับ โอ้โห
ฮะการลงทุนมีความเสี่ยงฮะ
หอมๆเลยรอบนี้ครับผม
อย่างที่ว่า แต่ครั้งนี้ pay off ครับผม
ถ้าเมื่อกี้แตกไปเหมือนกันก็ ใช่ครับ
ใช่ แต่นั่นแหละฮะ เกมมันถึงจะสนุกครับผม ถ้าเอาแค่ save อย่างเดียวมันก็น่าเบื่อดิ สไตล์เดบิวต์เหรอครับผม ง่ายๆไม่ครับผม เดือดไว้ก่อน ขบวนนะ โซโล่หรือเปล่าก่อนซุยไซจ้วงครั้งสุดท้ายครับผมไอโอเนนเฟอร์เวอร์ติด
อ้าว
damage แรงจัดๆนะฮะ ไล่เคียนจนร่วงลงไปฮะ
โอ้โห
ได้ทำอย่างที่ต้องการสักทีสำหรับซุยไซ ในเกมที่ผ่านมาเอาเอเรียไปเจอเรเน็กตอนแต่ว่าไม่สามารถทำได้ตามที่ต้องการนะครับผมในเกมนี้
ครับ
ได้จังหวะโซโล่วัตเดอะเจสไปนะฮะ
ถือว่าได้ดีขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้เป็น hook shot มาแล้วครับ เพื่อที่จะเอามังกรไว้นะแต่ด้านบนครับ King of Gamers เองก็ให้ความสนใจกับ Rift เหมือนกันนะตรงนี้ฮะ แต่ว่ายังไม่เกิดเรื่องน่าตื่นเต้นขึ้นครับ ยิงยอมกันไปเลยเหรอครับผมนะ แลกกันไปนะฮะ อ๋อ
นะ
เป็นที่ชัวร์แล้วครับ
ก็คุยกันได้แล้วว่าอันไหนได้เอ้ยอุ้ย
ปล่อยปล่อยชิวๆไม่ชิวแล้วครับผม
ของแป้ง
นี่ฮะ บังอาจเหรอครับ จะเอาลิฟต์เหรอครับ เพกเทคอัลติมาทัมหนียังไงดีบังแป้งพยายามจะใช้ในส่วนของไทเดลเวฟเซฟแล้ววิทซันมาเพื่อที่จะแก๊สลิงใส่ไปครับ แล้วต้องถอยออกมาเพราะว่าปิดปังแป้งไม่ได้เสียทีครับ
แฟลช
แล้วทางด้านของเมอรี่มาทางด้านหลังครับผมตรงนี้เปิดหรือมาไล่ฟันในส่วนของปูยาวๆแล้วถอยออกมามีทางด้านของชิตวันดึงเอาไว้ได้ครับเป็นทางด้านของมิเตอร์ซันนั่นเองที่ยังหลงเหลืออยู่แกนในแทสมาตรงนี้เป็นเมอรี่โดนไปครับแล้วถอยออกมาเพื่อที่จะ
โอ้โห โอ้โห
save เพื่อนๆเนี่ยยอมจ่ายทุกอย่างเลยฮะ
จ่ายกันไปแสนก็แฟลชแล้วไฟนี้เดบิวต์แล้วก็ King of Gamer ฮะ กดกันลั่นเลยฮะลั่นทุ่งฟรุบฟรับฟรุบฟรับ
ครับ
จะเอาให้ได้ครับผม
ฟึบฟับกันไม่เลิกนะอย่างกับนินจาเนี่ย
ครับ สุดๆนะแวบไปแวบมาเนี่ยจังหวะตรงนี้นี่เมอรี่วิ่งเข้าใส่ก่อนชิตวันตรงนี้ต้องยอมรับเลยฮะ
ครับ
Exclusive Cast มาเสิร์ฟถึงที่สวยจริง
ครับ
ๆแล้วหลังจากนี้ไปเหมือนจะเป็นจังหวะเอาคืนนะฮะของทางฝั่งเดบิวต์แต่ว่าทำไม่ได้อย่างนั้นครับผมต้องแฟลชข้ามกำแพงกันไป เพราะว่าซินเจาของเมอรี่นี่ตอนนี้อยู่ในสภาพไม่ค่อยกลัวใครฮะ
ครับ โอ้
ยอดนักสู้จากแดนจีนฮะ ซินเจา
ใช่แล้วนะครับผม แท้ๆเลยนะครับ คามิวมันก็ แอล เอฟ จี เหมือนกันนะครับจากชื่อนะไกเลอร์นะฮะโอ้ถ้าใครมีความรู้นิดนิดนึงนะ
ครับ
<laughs> ฝากคอมเมนต์ทีนะว่า
แต่มันสี่ตัวมันไม่น่าจะแค่สองพยางค์เอ้ยตรงนี้
ชื่ออะไรกันแน่แล้วตรงนี้ครับ เปิดมาก่อนเลยครับผมซิกะเมกายฟูโนบอมมาครับโอ้เอาชัวร์ๆเลยครับว่าต้องมีหนึ่งศพแล้วก็นามิก็ต้องถอยออกไปนะครับ save ในส่วนของ เอ ดี ซี ของพวกเขาไม่ได้ครับ อืมแล้วดันบนต่อเลยฮะ เหมือนจะแบบเกมทรงๆนะมีจังหวะได้จังหวะเสียและแลกกันไปนะครับผม โอ้ ตรงนี้ก็ได้ไปเหมือนกันนะครับวิจะได้ก่อนด้วยครับ King of Gamer ในส่วนของ Turret ดังนั้นเนี่ยจึงได้โบนัสป้อมนั่นเองครับผมป้อมแรก นะล่างก็ได้ไปคืนไปเหมือนกันครับเดบิวต์ แต่ยังไม่เท่าหรอกครับ King of Gamer ยังมีทางด้านของ Live Herald ไว้ดันในส่วนของ Turret สองอยู่ได้โดดครั้งหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ พยายามซุยต่อไปเลยครับตรงนี้นะ เป็นในส่วนของฝังแป้งครับ ยืนเลนล่างโดยที่ไม่กลัวใครเลยเหมือนกันนะตรงนี้ เออ แล้วก็มีในส่วนของมิสเตอร์ซันครับไปช่วยดูเอาไว้ครับ อ่า น่ากลัวจัดเลยครับ เพราะว่ามีโอกาสโดน pick off เหมือนกันนะ ปังแป้ง และโดนหลายทีแล้วด้วยครับ ถ่ายกลับมาต่อครับผมเป็นในส่วนของเลนบน เฮ้ย ไอเรียโดนล้อมไว้หรือเปล่าครับสุดซ้าย
อื้อหือตายป้อม
แน่นอนครับโดดมาเกนเอนแทนก่อนหนึ่งที แล้วเอาทีมาตามเมคชัวไว้เลยครับผม โอ้โห ขอแจมนิดนึงได้ไหมมิสเตอร์ซันถาม ไม่ได้ครับเพื่อนเขาได้ไปหมดแล้วครับ ชิตวัน standby รอเอาไว้ครับ
นะ
เพื่อนส่งสัญญาณกันรัวๆครับ พยายามจะเดินถอยออกไปก่อนครับ เดินมาตรงนี้เมอร์รี่
เจ้า
เดินเข้าไปจับใครได้เป็นทางด้านของว่าเดเจสครับ แต่แลกกันมันไม่คุ้มครับ ว่าเป็นเลนเนตันดูดเลือดขึ้นได้ตรงนี้ไททัลเวฟมาจบไฟเลยหรือเปล่า โอ้
damage ไม่ได้เยอะแยะขนาดนั้นนะสำหรับเมอรี่ด้วยตัวเองฮะต้องรอเพื่อนสักนิดนึงด้วยซึ่งฝั่งแป้งหนึ่งในตัว damage สำคัญไม่ได้อยู่ในนั้นนะฮะ ทำให้จังหวะเปิด fight ไปตรงนั้นเดบิวก็แค่เดินออกมาฮะ ง่ายๆอย่างนั้นเลย
ครับ เหมือนจะเท่นะครับนะ แต่เดินเข้าไป
ครับ
ลังใครไว้ไม่ได้เลยครับผม
ครับผม คนเท่ก็อย่างนี้แหละฮะล้างใครไปไม่ค่อยได้
อ๋อ <chuckles>
teamfight แหละ teamfight ชัวร์ๆเลย
นะ
จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย โอ้ในในพุ่มนี้นี่คือแสนกว่าตัวไม่โดนโดนฟองนี้ก็เรียบร้อยเลยครับไปหวันนะรออะไร
ใช่ <chuckles> โอ้โฮ โอ้โฮ เป็นจังหวะ Pick Off ที่สวยมาก
มาก่อยจ้าครับผม
ๆครับ
ครับ
ครับ แล้วราคันมันแพ้ ซี ซี ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ถึงแม้มันจะมีแบบ Mobility หนีออกมา แต่ถ้ามันไม่ได้จ่ายอะสิ เออ ถ้าเจอห้า
ครับ
คนอย่างงี้ ตัวอะไรก็ไม่รอดเหมือนกันแหละครับ
เป็นแชมเปี้ยนที่ ซี ซี ด้วยตัวเองเนี่ยหนามากฮะแต่ว่าโดน ซี ซี ขัดก็แตกเหมือนกันครับผมเพราะไม่ได้อึดขนาดนั้น เวลติมาเผื่อเผื่อฟลุก
ใช่แล้วครับ
แต่ไม่ได้อะไรฮะเป็นซินเจ้าครับผม ของทาเมอรี่ที่ได้โอเชียนดราก้อนไป โอ้
เอโบซีฟแคสออกมาระยะดีมากๆ แต่คือลิงโลไปตรงนี้ไม่ตาย แต่ถ้าเวฟไปยกดื้อเหมือนกัน แต่ต้องจ่ายแฟดหนีออกไปครับ รอหนีออกมาได้เหมือนกัน ตรงนี้พุ่งเข้ามาแกนเอนแทนไปดึงจังหวะได้อยู่กำลังจะแตกแล้วครับ เฮกเซก็ถึงมาตั้มมาเมคชัวร์ไกลแล้วทำได้ดีมากครับผมจ่ายหนีออกมาครับในส่วนของแฟชเมอรี่
กลายเป็นว่าเกมนี้สวนกันไปสวนกันมาฮะสกอร์อยู่ที่สี่ต่อสี่การเงินแทบจะเท่ากันเป๊ะเลยฮะห่างกันแค่หลักร้อย
โอ้โห
ยังไม่มีทีมไหนได้ความได้เปรียบแบบเด็ดขาดไปนะฮะพลาดกันไปพลาดกันมาเพราะช็อตเมื่อสักครู่นี้เกอ่าช็อตเมื่อสักครู่นี้เอง King of Gamers ก็เป็นฝ่ายถล่มเข้าไปเองด้วยเหมือนกันนะ
หลำลึกด้วยครับ โอ้ แต่แบบเขาขามั่นใจแล้วว่าทางด้านของ The Cooling เนี่ยจะปิดมิสเตอร์ซันอยู่นะ แต่ก็ยังมี อ่า เอ๊ะ แต่เขามี อ๋อ เมื่อกี้เขาน่าจะจ่ายเป็นในส่วนของวาคิลี่หรือเปล่าฮะ ไม่เด้งหนีออกไปได้ฮะ เห็นอีกทีคือระยะเขาขาดแล้วนะครับผม อืม โอ้โห ก็คือปิดใครไม่ค่อยได้เลยนะครับผม ตานี้นะ ลำบากเหมือนกันครับ ทั้งสองทีมนั้นยังแบบเป็นช็อตเกรงใจกันอยู่พอสมควรนะ แต่ นี่ครับ หนึ่งวินาทีบาลอนมาครับผม ตอนนี้เอาไปยุ่งอย่างยากครับ ถึกเกินครับบารอน เสียไปแล้วรอมังกรดีกว่า
ฮะ แล้วยังไม่ได้มีทีมที่มั่นใจมากพอที่จะเปิดใส่เลยอะไรเงี้ยเพราะไม่ได้ได้เปรียบขนาดนั้นเงินเท่าๆกันไปเปิดบาลอนอีกฝั่งโดนใส่ก็พางเอาเอ้ยโดดไม่ถึงครับผมเมื่อกี้ดริวิมอชิชิ
โอ้โห รอชิงไปครับ ล่างเขาแท็กไปที่ทางด้านของลิเลียครับผมสไลด์มาแล้ว สไลด์แอนด์ไดสองทีตรงนี้ ปาดไปไททันคอสวิไม่โดน แต่เฮสซี่อัลติมาตัมดึงเอาไว้ครับ ยังไงดีซูไซหนีเอาได้หรือเปล่าครับ โอ้โห มันจับตายจริงครับ เป็นคอมโบที่ตั้งแต่เฮียพูดมาก็ได้ใช้หลายรอบแล้วนะ ไอ้ทางด้านของเฮกเทคกับเมกาบอมครับ
จริงฮะ
อืม
ครับ Mega Inferno Bomb ฮะชื่อโคตรยาว
ใช่ครับ
<laughs> นี่ยังไม่เจอ
ฮะ
Super Mega Death Rocket ของจริงนะ
<laughs> ทำมาอัลติเมทไม่ทันนะครับ
ครับ
ล็อกเก็ตอย่างเดียวแล้วกันนะ <laughs>
เวลคอสจะไม่เข้าใช่ไหมไอ้น้องปลาหมึกยิงเลเซอร์ Life Form Disintegration Ray เนี่ยโอ้โหก็ให้ให้คุณพี่พากเองแล้วกันนะครับผมผมผมขอใช้เป็นคำว่าฉีกแล้วกันนะครับผม
อืมครับ หนักกว่าเดิมอีก ครับผม เออ
<laughs> ไม่พากโว้ยครับผม
แต่ละ
<laughs> ยากไป
อืม สุดจริงครับ เรื่องของชื่อคืออธิบายได้เห็นภาพเลยนะ
ครับ
<chuckles> เห็นภาพ
ครับ
แค่ชื่อสกิลก็
ลำแสงสลาย
เพียงพอแล้ว
ครับลำลำแสงสลาย
ครับ
อ่าชีวภาพเหรออะไร
อืม
Life Form
อืม
ลำลำแสงกระจายส่วน
แต่ของแต่ของจริงจะ ใช่ครับ เออ แต่ของจริงจะแบบแอบ
ยากเกินยากจัด
ๆ จูนิเบียวนิดหนึ่งนะ แบบเมกา
นิดนึง
เอ๊ย ไม่ใช่ครับ เป็นอะไรนะ ไอ้อะไร Rocket นะ Mega Death Rocket ใช่ไหม <chuckles>
Super Mega Death Rocket ฮะ
เออ ใช่ครับ
ฮะ
แอบ ๆ แบบ <chuckles> ถ้าไม่ยาวก็เติม ๆ แบบ Super Mega อะไรงี้เข้าไป <chuckles> แบบซึ
อ่า อันนี้ก็พูดกันตรงๆเลยว่าไม่แอบเลยครับผมสำหรับตัวละครอย่างจริงก็คือพี่แกไม่แอบพี่แกเบียวชัดเจนโคตรเลย
<laughs> ไม่ได้ ๆน้องแฟนคลับเยอะ
ทุกอย่างในในการดีไซน์ของตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะเน้นหนักไปในความเพอร์เจอร์ครับผมแต่ก็ถูกใจใครหลายๆคนนะรวมถึงผมเองด้วยมันสะใจดีคนบ้าก็เหมาะกับตัวละครบ้าๆแบบนั้นเอ้ยปังแป้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ครับ แต่ตรงนี้ อุ๊ย เกือบ ๆ สะใจแล้วครับ ถ้า ถ้าโดน Tidal Wave นะ เอาเรื่องแน่นอนครับตรงนี้ แล้ว Tactical Sweep มาสวนครับ Explosive มาเหมือนกันนะ ตอนนี้มี สอง Hex ครับ Hextech กับ
ด้านบน
Explosive
ครับด้านบนนี่กำลังเพลินเลยนะฮะสำหรับเบรกตอนในการดันเลนโดนกดดันเยอะ KOG
ครับ
ทั้งเลนกลางทั้งเลนบน
แต่อีกห้า วินาทีครับ จะมีมังกรไฟครับผม ตรงนี้ครับ
อู้เรื่องใหญ่
ต้องย้ายแล้วครับ อุ๊ย กลับบ้านไปเพื่อเติมเลยครับ เพื่อที่จะ เข้าจังหวะ Inferno Bomb แน่นอนนะ ปล่อยไม่ได้แพ็กเกจมาตรงนี้นะครับผม
ครับ
เคลียร์กันก่อนนะ ใจเย็นๆครับ ยังไม่เข้าไฟต์ปะทะครับผม เดี๋ยววี่พยายามหาจังหวะอยู่ครับตรงนี้ มาจากทางด้านหลังครับเป็นชีตะวันแล้วเอโบซีฟแคสมาแต่จ่ายแปดเหนียวไปก่อนครับเสกแต่ตรงนี้ครับมารับมือเอาไว้ครับจ่ายทางด้านเดอะคูลิ่งไปเหมือนกันไทเทเวฟแล้วก็ไม่โดนอะไรเลยครับเฮ้ยเราเสียไปหลาย
ตอนนี้อุ๊ย อุ๊ย อู้แต่เสีย
ultimate ทุก ultimate เลยด้วยแต่ยังไม่ได้ kill แบบนี้ยังไงดีฮะ โอ้ไม่ดีแล้วครับเขาก็เลย
ครับเสียเลือดเยอะเสีย skill เยอะครับผม
ใช่ครับแล้วมาเล่นทางด้านของเทอร์เรตกันเลยครับ วอเตอร์เจสพยายามจะเคลียร์ในส่วนของ minion ออกไปครับโอ้แล้วก็เป็นคามิวนะที่ไปดวลเดี่ยวครับไกเลอร์
ครับ ฮะ ดู ครับที่จอเล็กก็เป็นมังกรไฟฮะ ของทางฝั่งเดบิวต์ไปฮะที่ให้กับเพื่อนๆเขาไปยืนกักที่เลนกลางกันไว้ระหว่างที่ทีมตัวเขาเองนะฮะก็ จ่าย damage ไปที่มังกรล้วนๆเลย สี่ต่อห้า kill ฮะเดบิวต์นำอยู่เล็กน้อยแต่ได้มังกรไฟตรงนี้ไปนี่สำคัญอยู่เพราะว่าเป็นมังกรตัวที่สามของเกมนี้แล้วพวกเขาได้ไปถึงสองตัวฮะ
ครับ
หลังจากนี้ไป
ไม่ค่อยมีช็อตได้เล่นเหมือนกันนะครับ
ใช่ฮะ warp กลับบ้านน่าจะมีการรีซง reset กันถ้าซื้อของใหม่หลังจากนี้ไปบรณชรเป็นความเป็นไปได้จริงๆมากขึ้นเยอะแล้วนะฮะหลังจากที่ตอนแรกก็เกิดมาแต่ไม่น่าจะมีใครไปยุ่ง
แล้วคือเห็นความต่างชัดเจนมากๆครับจ่ายทุกอย่างพยายามจะสวน combo แล้วแต่ว่า King of Gamer ก็ยังปิดเดบิวต์ไม่ได้นะส่วนหนึ่งคือแบบว่าผมรู้สึกว่า ยู ซี ยังไม่ใช่ดิต้องแบบว่าทั้งทีมเลยดีกว่ายังโซนให้ลูเซียนไม่ค่อยได้นะครับเขาไม่มีโอกาสได้ combo แบบเพอร์สูตรเพื่อรี cooldown รัวๆรัวๆ
ฮะ
ใส่ไปเห็นจังหวะ
สาด damage เพลิดเพลิน
The The Cooling นี่คืออย่างฝืนนะฮะครับ
ครับแต่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งส่วนของตัวละครที่เดบิวต์หยิบมาด้วยแหละฮะสำหรับแชมเปี้ยนที่เป็นแผงหน้ากึ่ง เน้นจังหวะมากกว่าเป็นการยืนรับ damage เพราะว่าทั้งราคารทั้งคามิลแล้วก็เรเนกตอนนี้ไม่ใช่ตัวประเภทที่ยืนอึดให้กับเพื่อนได้ขนาดนั้นแต่เป็นการจ่าย
อืม
skill จ่าย stun เป็นจังหวะแล้วก็เข้าเข้าออกออกซะมากกว่า ซึ่งทำให้ลูเชียนออกจะหาจังหวะยิงฟรียากพอสมควรอยู่
โอ้ แล้วตรงนี้ก็มาเสียเชอร์เลตแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่จังหวะการเปิดไฟอู้ เอาติดไปแล้วนะชิตวัน
ใช่ครับทำให้ ยื้อได้หรือเปล่าครับเมื่อกี้พยายามจะผลักออกไปนะเขาคง <laughs> ไม่กล้าไปเช็คพุ่มนะ เข้าไปน่าจะตัวตายเหมือนกันแหละครับจังหวะเมื่อกี้อยู่กันเยอะอยู่พอสมควรนะถึงจะไม่ใช่ในพุ่มก็ตามนี่พยายามจะเคลียร์แล้วดัน turret กลางให้ได้เลยนะ King of Gamer แต่มันมีคนคุมอยู่ตลอดนะแล้วก็จะมีคนไป split push อยู่ตลอดทำให้ King of Gamer
ครับ
all in ใส่กลางไม่ได้สักทีครับ
แล้วหนึ่งในตัวที่ช่วยคุมอยู่นั่นก็คือ Six ซึ่งเป็นซึ่งเป็นตัวที่หนึ่งระยะไกลมากๆสอง wave clear ดีมากๆครับทำให้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ KOG จะฝืนเล่นที่เลนกลางตรงนี้ แต่จะปล่อยไปง่ายๆก็ไม่ได้เพราะทั้งเลนกลางแล้วก็บอลนชอมันใกล้กันมากครับ
หยาบจัดเลยฮะ
แล้วเนื่องจากทีมเขาเองเสียป้อมกลางไปแล้วก็เลยต้องฝืนตรงนั้นเยอะเลย
ใช่แล้วครับผม โอ้ เอ้ยแล้วโดดมาครับ จะแย่งน้องปูครับผมใครได้ปูมีโอกาสได้บารอนเหมือนกันนะอ้าวแต่ตรงนี้เป็นทางด้านของ King of Gamer ฮะดังนั้นจะมี vision อยู่ตลอดเวลาครับในส่วนของบารอนชอ แต่ไม่สนใจครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะนำเอ้ยแต่คอกี้อยู่ด้านหลังนะ ไป save มิสเตอร์ซันก่อนมาไอ้เมอรี่ครับผม โอ้ยมิสเตอร์ซันนะ
เหมือนจะโดดใส่กันนะ
แต่ถอยออกมาใช่ครับ
ข้างบนมีมิเตอร์ซันคนเข้าก่อน แต่เอาฮะ
เดอะแทติคอทวีป เปิดเอาจีมาทำลงไปครับผมซีเองจ่ายอัลติเมทมาเหมือนกัน ตรงนี้ครับผมยูซีพยายามเสริมอยู่ด้านหลังแล้วครับ แต่ว่าไม่มีใครแตะสักทีเดอะโคลิงได้จังหวะดีมากครับผม และต้องสตาติก save ตัวเองไว้ก่อนเลือด low เยอะเหมือนกันครับเดบิวตรงนี้เสกวันแฮนว่าไงครับทำไมเข้ามาทักไกลเหลือเกินครับ โอ้เพื่อนๆเลือด low แล้วนะ ก็เลยต้องเป็นเขาที่ออกมาบ้างฮะ
แต่ก็ยังดีที่ไม่ถึงกับตาย เป็นชิตวันนะที่โดนไปหนึ่งศพ ระหว่างในมิเตอร์ซันฮะ carry เลนกลาง mage เลนล่างนะสำหรับเดบิวต์เป็น team comp ที่ค่อนข้างจะแปลกทีเดียว แต่ก็ถือว่าทำได้โอเคมากๆเลยฮะ เสียวันแฮนเองก็เกมนี้ถือว่า ใช้ความปลอดภัยของซิกซี่เป็นประโยชน์มาก
แล้วก็แบบเป็นช็อตที่ดีตลอดเลยนะแบบอัลติมาทัมมาแล้วก็เมกาอินเฟอร์โนบอมมาแบบนี้หลายรอบเลยฮะมันขัดยากเลยครับ
ครับ
เป็นไปไม่ได้เลยด้วย เพราะว่า
combo
ไม่มีตัวเตะไกเลอร์นะแล้วก็ไม่มีคนไปล้วงหลังลึกๆอย่างแบบซิก
ใช่ครับ เป็น combo ที่
อุ้ย
simple แต่ effective ครับผมง่ายๆแต่ได้ผลฮะ
อืม ได้ใจความนะเอลเดอร์เมลเทนครับผม
อุ้ยเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่อันนี้
ใช่ครับ
โดยส่วนตัวผมแล้วนะผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามังกรที่ Impact กับ team fight ที่สุดจะเป็นมังกรไฟกับดินเนี่ยแหละฮะ ถ้าเป็นเอลเดอร์นี่ ปล่อยยากทำใจปล่อยยากมากฮะ
หนักเลยฮะ ใช่ครับ แต่มาเกิดในตัวนี้เสียด้วยครับ แต่ King of Gamer ครับ มาเป็นทีมแรกเลยที่ซีจะพยายาม secure ไว้ครับผม แล้วเลเนตันไปเดี่ยวป้อมไม่ได้แต่จำนวนไม่ครบนะแบบนี้ฮะเอเวอร์ซีฟแค่ไปหรือได้หนึ่งครับผมเฮทีอัลติมาตัมสวนมาด้วยไทดอลเวฟเหมือนกันครับลูซี่จอติเมตไปแล้วครับผมตรงนี้เอาได้หรือเปล่าครับซูซ้ายเมยแต่สักทีครับเป็นดับเบิลคิวแล้วครับผมของทางด้านของลูเซียนนะครับปากแป้งโอ้ยทำไมมันเดือดเกินนะจังหวะนี้ไหลมาต่อเป็นดับเบิลคิวใส่ลูเซียนเหมือนกันนะแสดงว่าในส่วนของเลเนตันได้ยูฟรีในต้นแต่นี้ไกเลอร์ครับเกือบแตกเหมือนกันทีละวันครับ
อืมโดด อังแกน โอ
อัลติเมทดีเหมือนกันนะจังหวะเมื่อกี้โซนดีมากๆครับเมอร์รี่เมอร์รี่มาการจะนี่แต่ว่าโดนเดทคืนนั่น
้ ผมเดเจสเดี๋ยวก่อนควักเดียวฮัลโหลจังหวะสวนกลับอันนี้ ของจริ
โอ้ยกูเดมีกสวนไป
ง
ตัวแตกเลยนะแล้วก็แบบเลิกเล่พีเดเตอร์โอ้โหมันมีทุกอย่างเลยฮะ
หลอดฟิลลี่มีอยู่พอดีฮะ โอ้
เออ
แล้วไม่ตายด้วยฮะหล่อเลยฮะช็อตนี้กับ Watch the Jazz นะครับผม โอ้ เท่จัดนะจอระเข้
ตอนแรกเหมือนแบบว่าจะไม่ได้เข้าแล้วนะ เออ
นะฮะ
แต่ก็โดนอยู่ดีครับ
teleport มาทำให้ นะฮะกว่าจะได้เริ่ม fight ก็ช้ากว่าเขานิดนึงครับผมแต่ดันนะหล่อจัดเลยนะ fight นี้ เปิดไปที่มังกรแล้วฮะศัตรูเห็นนะครับผมเหยียบบอร์ดเต็มๆแต่ว่าทำอะไรได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าของ
แล้วถอยมา
KOG ตายค่อนข้างช้าทั้งเมอริลแล้วก็ ยู ซี Baby เดบิวต์ฮะ โดน teleport ลงมาครับสำหรับตัวของ
เปิดไฟที่สองครับ
อุ้ย
แต่ว่าเฮกทิกอัลติมาทัมครับก็เลยหนีออกไปไม่รอดตรงนี้มาทีละคนสองคนไม่ใช่ทรงที่ดีแล้วจะมาแย่งอย่างนั้นเลยครับแต่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอย่างนี้เหรอ
double kill ของคอกี้เกิดขึ้นแล้วครับมิโดซัน ได้ triple kill ไปด้วยครับ
แล้วเดี๋ยวก่อน คือฝั่งแป้งได้มังกรนะแต่ว่าตอนนี้ห้าต่อสองนะ
แต่ว่าแย่ง เออ
ดีไม่ดีจะได้มังกรเสียเกมเอานะ
ใช่ครับ โอ
กันไหวหรือเปล่าแบบนี้
้ส่งยากแล้ว ใช่ครับแล้วเหลือสองคนถึงจะเป็น damage แต่ไม่มีใครค้ำครับไม่มีนามิมาช่วยต่อ combo ด้วยนะตรงนี้เข้าไปก่อนหนึ่งโดนยกแบบนี้ยกออกมาข้างนอกแล้วใช้ในส่วนของเกเซกาดแต่ก็แตกอยู่ดีเมกาครับแต่ว่าตาติกเสือไว้แต่เลือดป้อมนะดิพี่หายไปแล้วทุกคนครับ King of Gamer แตกหมดครับแล้วบ้านกำลังจะระเบิดครับเดบิวต์คว้าสกอร์นี้เอาไว้ได้เกมแรกของพวกเขาครับ
เฮ้ย สิบวิ โอ้ โอ้ช็อตมังกรเมื่อสักครู่นี้นี่ ค่อนข้างที่จะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดแต่ว่าผลงานออกมาอาจจะไม่ได้เป็นตามที่ต้องการแล้วครับผมเข้าไปพยายามจะปล้นมังกรออกมา teleport ตรงกลาง fight เลยนะสำหรับตัวของซุยไซเรเลียดึงเวลาไม่ได้นานพอสมควรให้เพื่อนได้แย่งมังกรไปแต่ว่าฮะ ไปด้วยราคาที่แพงเหลือเกินนะจ่ายไปถึงสามชีวิต ก่อนที่จะได้มังกรตัวนั้นมาฮะทำให้เหลือแค่ปังแป้ง และเมอรี่ฮะ
โอ้
ที่จะกันบ้านต่อห้าคนของเดบิวต์แล้วทำไม่สำเร็จครับผม เก้าต่อสิบห้า kill ว่าเป็นเดบิวต์ที่ได้แต้มแรกไป ในที่สุดฮะแต้มแรกไม่ใช่แค่ในแมตช์นี้ฮะแต่เป็นในทัวร์นาเมนต์นี้ของเดบิวต์ซะด้วยฮะทำได้จนได้ฮะสำหรับทีมเดบิวต์
ใช่แล้วครับผมแต่นี่ยังเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นนะครับพวกเขายังมีโควต้าอยู่ที่จะเอาสกอร์ที่สองขึ้นมาให้ได้นะครับผมเช่นเดียวกับ King of Gamer ที่ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับพวกเราแข่งกันในระบบ Best of Three นะมาดูในส่วนของนี่การเงินรวยจัดมากๆนะครับ What the Chase นี่น่าจะได้มาท้ายๆด้วยเหมือนกันนะไอช็อตปิดในส่วนของเมอร์รี่ได้นี่คือปาฏิหาริย์มากครับเมอร์รี่นี่มาในเลือดที่แบบว่าเกินครึ่งหลอดนะ
อ่า โอ้
อย่างที่จะบอกครับคือติด
ครับ
passive ครับผมดูดรัวมากครับ
ฟิวรี่หลอดกำลังแดงเลย
ใช่ฮะ
โชะชะชัวครับผมพี่แกสับหมูปลาชอบหมูสไลด์ไปฮะโดยเจ้าพ่ออ่าเจ้าของเขียงฮะ
โอ้
เรกตอนครับผม
<laughs>
Watch the Jazz ครับผมสกอร์เจ็ดหนึ่งห้าฮะ
ครับ
ยอดเยี่ยมฮะโดดเด่นมากใน
โอ้โห
fight ใน fight กลางเกมตรงนั้น
ใช่ครับแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยก็คือโซนไว้ทำให้แบบว่าซิก ก็แบบคนเข้าแตะเข้าไม่ได้เผลอๆนี่ยังเข้าหามิสเตอร์ซันยังไม่ได้เลยนะครับผม อ่าครับก็นั่นก็คือในส่วนของเกมแรกนะในคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับแต่ยังไม่หมดครับผมก่อนที่เราจะไปหยุดสุดสัปดาห์กันเราอาจจะเหลือกันอีกอย่างน้อยนะครับผมหนึ่งเกมหรืออาจจะเป็นสองเกมก็ได้แต่ทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นในคู่หน้าจะได้รู้กันแต่ตอนนี้ทางด้านของเยโก้กับผมไปพักผ่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ครับ